สวัสดีค่ะ Kapiew101 Lifestyle Channel นะคะพ้อกันตอนแลง ตอนนี้แม่บ้านมานั่งถ่าลูกนะคะ เพราะว่าพาลูกชายมาซ้อมฟุตบอล กินน้ำส้มถ่า อากาศร้อนมากนะคะ แม่บ้านขี้คร้านเข้าไปเบิ่งนะ ขี้คร้านไปนั่งตากแดด บ้านเลยนั่งตากแดดในรถ <laughs> แต่เปิดหน้าต่างอยู่ดอก เปิดหน้าต่างจักหน่อยก่อน เดี๋ยวเปิดข้างหลังจักหน่อยก่อน ก็ล็อกรถอยู่นะคะ นั่งอยู่นี่ก็ล็อกรถอยู่ มาคุยกันเรื่องหยัง มาคุยกันเรื่องชีวิตสาวร้อยเอ็ดนี่ล่ะ ชีวิตสาวแม่บ้าน เพราะว่าแม่บ้านก็ไปเบิ่ง YouTube ของผู้นั้นผู้นี้หลายหลาย เห็นเว้าเรื่องฝรั่ง เจ้าชู้ฝรั่ง คุยสาวต่อหน้า คุยกับผู้สาวเก่าจั่งซั้นจั่งซี้นะ แต่ว่าแม่บ้านก็โชคดีจั่งหนึ่ง คือว่าพ่อบ้านลาวบ่เคยแต่งงานมาก่อน แล้วลาวก็บ่ได้มีลูกมีหยังกับเมีย กับแบบว่าบ่เคยมีลูกมีเมีย แม่บ้านก็เลยบ่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับลูกกับเมียเก่าจั่งซั้นจั่งซี้นะ ก็เลยบ่มีปัญหาหม่องนั้น คันถามว่าเรื่องผู้สาวเก่าเคยมีบ่ ตั้งแต่แต่งงานใหม่ๆนะคะ ตั้งแต่แต่งงาน ตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวกันก็เคยมีอยู่ เพราะว่าก่อนพ่อบ้านลาวสิมาเจอกับแม่บ้าน ลาวก็เคยมีผู้สาวคือกัน ลาวไปเที่ยวเมืองไทยเป็น 10 กว่าปี ลาวค่อยมาเจอแม่บ้านจั่งซี้นะ ค่อยได้มาพ้อกัน ลาวก็มีผู้สาว เคยมีผู้สาวอยู่ แต่ว่าบ่ได้รับเลี้ยงดูอิหยังเขาจั่งซี้นะ แม่บ้านก็เคยถามเด้ว่าเป็นหยังกับฉันเธอคือมักแท้ เธอคือแบบยอมทุกอย่างจั่งซี้นะ <laughs> ยอมแม่บ้าน ลาวก็ว่าลาวบ่รู้ ลาวก็ว่าลาวมัก ลาวอยู่กับแม่บ้านแล้วลาวมีความสุข ลาวว่าจั่งซี้ แม่บ้านถาม คันแม่บ้านถามลาว แม่บ้านก็ว่า คันฉันถามนี่ให้ตอบ มันตอบตามจริง ฉันรับได้ ฉันค่อยกล้าถาม แม่บ้านเลยว่าจั่งซี้เนาะ เธอเคยมีผู้สาวบ่ เคยมี ลาวก็ว่าจั่งซี้ รูปก็มีให้เบิ่งให้เห็น ถามว่าแม่บ้านรู้สึกจั่งใด แม่บ้านหึงหวงรูปบ่ บ่นะคะ อดีตก็คืออดีต อดีตก็เป็นสิ่งที่สวยงามของแต่ละคน ที่ในความทรงจำของแต่ละคนอาจสิเลวร้าย หรือเป็นความทรงจำที่ดีๆ มันก็คืออดีต มันผ่านมาแล้ว แม่บ้านบ่เก็บมาคิด บ่มาใส่ใจเกี่ยวกับ บ่ได้มาอิจฉา บ่ได้ไปนี่กับอดีตนะคะ นี่คือปัจจุบัน ปัจจุบันเธอต้องทำให้ดีที่สุด ว่าซั่นเถาะ แม่บ้านก็เคยได้ยินอยู่ว่าผู้สาวเก่าอยู่เมืองไทยล่ะเคยโทรมา มาหาลาว แม่บ้านก็ได้ยิน แม่บ้านก็จอบฟัง <laughs> แม่บ้านก็ได้ยินถามว่าโทรคุยกันล่ะ แม่บ้านก็ได้ยินบอกว่าอย่าโทรมาอีกเด้อ จั่งซั้นจั่งซี้นะ แบบว่าฉันแต่งงานแล้ว ก็โอเค แม่บ้านก็เอ้า ลาวเว้าจั่งซี้แม่บ้านก็บ่ถาม ก็บ่นี่ ก็แปลว่าเฮาได้ยินแล้ว ตั้งแต่ทันได้มีลูกแล้ว แต่แต่งงานใหม่ๆ พู้นล่ะ บาดเรื่องผู้สาวเก่าที่เป็นฝรั่งเคยมีบ่ ลาวก็มีคือกัน เป็นรูปก็ยังมีอยู่ในบ้าน รูปลาวก็ยังเก็บไว้ ตั้งแต่คิดเบิ่งลาวเฒ่าส่ำใด แฟนแม่บ้านตอนนี้ลาวก็สิ 58 แล้ว ผู้สาวเก่านั่นตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือนำกัน แบบว่าใหญ่นำกันมาน่ะ สวีทฮาร์ทว่าซั่นเถาะ เป็นเพื่อนกันมา แต่ว่าเฮาก็มาคบกันหว่างปี สิว่าอายุ 27 28 จั่งซี้นะ มาคบกัน บาดนี้ลาวก็ว่าเด้ ที่ว่าเพิ่นเลิกกัน เพราะว่าระยะทางจั่งซั้นจั่งซี้นะ ปะหาแม่บ้านกับลาวแฮ่งเมืองไทยกับอังกฤษแฮ่งไกล ก็ซุมอยู่อังกฤษนำกันก็ยังเลิกกันจั่งซี้นะ <laughs> มันบ่แม่นดอก คันมันบ่แม่นเนื้อคู่เนาะ แม่นบ่ เตะเข้าโกเจ้าของ แม่บ้านเคยเห็นเทื่อหนึ่งอยู่ แม่บ้านเคยเห็นเทื่อหนึ่ง บ่ได้เคยเห็นตัวจริงดอก เคย ตอนนั้นแม่บ้านสังเกตเนาะ หลังจากแต่งงานกันแล้วนั่นล่ะ ภาษาตอนแม่บ้านก็ทันได้เก่งดอก แม่บ้านสังเกตว่าลาวคือกระวนกระวาย โทรศัพท์ดังซี้ ลาวสิฟ้าวไปรีบไปรับโทรศัพท์ โทรศัพท์ดังก็รีบไปรับโทรศัพท์ แม่บ้านก็เลยสงสัย แม่บ้านเลยถามว่า เธอรอโทรศัพท์ไผเหรอ ก็เลยว่าโทรศัพท์ ถ่าโทรศัพท์อันจูลี่ว่าซั่น อ๋อ เธอคือฮู้ว่าเขาสิโทรมาว่าซั่น เขาอีเมลมาบอกฉัน เขาโทรมาหาฉันก่อนหน้านั้นแหละ แต่เขาสิโทรมาใหม่ว่าซั่น แม่บ้านก็ อ๋อ เหรอ แม่บ้านก็บ่ปาก โทรมาตอนนั้นคุยโดนโดนเป็นชั่วโมง แม่บ้านก็บ่เป็นตาอยู่ จักสินั่งอยู่อันห้องรับแขก คันเขาคุยกับหมู่ก็สิเป็นจั่งหนึ่งเด้ อันนี้ว่าคุยกับผู้สาวเก่ามันเลยแบบ อะไร แบบบ่อยากได้ยินนะ ขึ้นไปอยู่ข้างบนบ้านก็แล้ว ลงมาข้างบนบ้านก็บ่แล้วจักเทื่อ บ่จบจักเทื่อ แม่บ้านก็บ่ถามดอก บาดนี้ เว้ามาแล้วก็ได้ แม่บ้านก็ถามอยู่ว่าเขาโทรมาเฮ็ดหยัง อันตะกี้คือบ่โทรมาหากัน อันแต่งงานแล้วโทรมาเฮ็ดหยัง แม่บ้านเลยว่าจั่งซี้เนาะ โอ้ เขาเลิกกันกับแฟนว่าซั่น เขาเลิกกันกับสามีว่าซั่น เพราะว่าผู้สาวเก่าผู้นี้แต่งงานก่อนหน้านี้ แต่งงานก่อนลาว เลิกกันแล้วว่าซั่น เป็นหยังคือเลิกกัน ว่าใส่กำลังบ่เข้าใจ แต่งงานฮอบก็ได้ 2 ปีนี่มั้ง ก็เลิกกัน แม่บ้านก็ อ๋อ เหรอ บาดนี้ตะกี้ บาดนี้หลังจากนั้นเนาะ ตั้งแต่เพิ่นเลิกกันแล้วล่ะ แม่บ้านเคยได้ยินว่าตั้งแต่นั้นก่อนหน้านั้นลาวมาหาแฟนแม่บ้านเทื่อหนึ่ง ตั้งแต่แม่บ้าน ตั้งแต่ทันได้นี่ล่ะ มาหาแต่โดน ตั้งแต่แม่ทันได้อันนี้กับแม่บ้านดอก กับพ่อบ้าน เคยมาหาตอนพ่อบ้านซื้อบ้านหลังนี้หลังที่อยู่นำกันใหม่ๆเคยมาเทื่อนั้นตอนนั้นแม่บ้านก็ทันได้คบกับพ่อบ้านดอก เคยมาหาเทื่อนึงว่าซั่นแม่บ้านก็อ๋อเหรอ บาดนี้เพิ่นก็ว่า หลังจากนั้นซุปีซุปี สาวนี่ก็สิส่ง คาร์ด คริสต์มาสมา ส่งมาซุปีซุปีก็สิ love you love you จั่งซั้นจั่งซี้บ่เคยถามถึงแม่บ้านจักความเท่านั้นขนาดรู้ว่า แม่บ้านแต่งงานพ่อบ้านเลาแต่งงานกับแม่บ้านแล้วก็บ่เคยถามว่าเป็นจั่ง มีแต่ dear dear darling dear นายเจอผู้เดียวจั่งซี้นะบ่เคยถามถึงแม่บ้าน จนแม่บ้านมีลูกมีเต้าก็ยังส่งมาคือเก่าแม่บ้านก็บ่หัวซาแม่บ้านเป็นคนแบบ ชิลๆใจเย็นนะแต่ว่าบ่ปากคันได้ปากนี่อย่าตื่น บาดนี้จนมีลูกนำกัน พ่อบ้านเลยเว้าขึ้นว่า ฉันอยากจะพาลูกไปหาจุลี่ว่าซั่นเพิ่นว่า อยากจะพาเธอกับลูกไปหาจุลี่ไปเยี่ยมจุลี่
I mean, say today.
แม่บ้านเลยว่า ไปเฮ็ดหยัง แม่บ้านเลยว่าสิไปเฮ็ดหยัง แม่บ้านเลยว่าคันอยากเอาลูกไปเอาไป อยากไปหาเขาอยากไป เขาน่ะบ่เคยส่งข้อความเขาบ่เคยถามถึงฉันสักคำ ฉันสิไปให้ภาษีอิหยังฉันสิไปอยากเจอเขาหยังฉันบ่อยากเจอผู้สาวเก่าเธอแม่บ้านเลยว่าจั่งซี้ฉันบ่อยากเจอ เธออยากไปเธอก็ไป เอาลูกไปเธออยากเอาลูกไปเธอก็เอาไป แต่ฉันบ่ไปกับเธอแม่บ้านเลยว่าฉันบ่ไป เธอลืมบ่ว่าฉันเป็นผู้หญิงไทยเด้ฉันบ่แม่นฝรั่งฉันใจบ่กว้าง ฉันใจแคบเรื่องจั่งซี้ฉันให้อันนี้กับเธอฉันก็ถือว่าฉันอันนี้แล้วแม่บ้านเลยว่าจั่งซี้ เขาบ่ในจดหมายในข้อความเนี่ยเขาเคยเว้าถึงฉันจักเทื่อบ่แม่บ้านเลยว่าจั่งซี้ How your wife how your family เคยอ้าเคยถามบ่แม่บ้านเลยว่าจั่งซี้เนาะก็บ่เคย แต่พู้นล่ะก็บ่กล้าเว้าจักเทื่อ <laughs> แม่บ้านก็เลยบอกว่า ถามแหน่คันให้เลิกกันสิกลับไปเอาผู้สาวเก่าบ่ เพิ่นก็เลยคิดว่าน่าว่าซั่นเพิ่นว่า มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานี่ล่ะแม่บ้านก็เลยว่าป๊าดโธ่ กูขี้ร้ายปานนั้นบ่วะซั้นดอก อายุก็หลายกว่าเราอีกจั่งซี้นะยังสิไปเว้ย หรือเรื่องที่ว่าเรื่องอยากกลับไปแม่บ้านอาจสิใจบ่กว้างพอแบบว่าบางคนเพิ่นก็ให้แฟนกลับไปเที่ยวเมืองไทยผู้เดียวว่าเชื่อใจกัน ถามแม่บ้านเชื่อใจบ่ฮึ <laughs> ผู้ชายคันมันเมาเหล้าอะร้อยทั้งร้อยมันก็หลงระเริงไปเบิดล่ะ แม่บ้านก็เลยแม่บ้านบ่ให้เลากลับไปคนเดียว แต่ลาวยังบ่เคยให้แม่บ้านกลับไปเมืองไทยคนเดียว จนมีลูกสองนั่น ลูกกะเตะลูก จนมีลูกนั่นน่ะ ค่อยให้แม่บ้านกระเตงลูกกลับไปก่อน มันไปไสบ่ได้ บัดลูกมันติดแม่ มันก็ไห้ ไปเที่ยวไสก็บ่ได้ ลาวก็ฮู้จั่งซี้ ลาวเลยให้แม่บ้านกลับไปก่อน ก่อนหน้านั้นเพิ่นก็เคยอยากกลับไป เคยอยากกลับไป เพิ่นว่าตอนมาใหม่ๆ เนาะ เพิ่นก็บอกว่า มาถามเฮาเนาะ เฮาก็มาได้ประมาณเดือนสองเดือนนี่ล่ะ ปิวอยู่นี่ผู้เดียวได้บ่ ว่าซั่น จักอาทิตย์ ว่าซั่น อยู่อังกฤษ แม่บ้านเลยว่า แม่บ้านก็เข้าใจว่าลาวสิไปทำงานลาว อ๋อ ได้ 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 แม่บ้านเลยว่าได้ ได้อยู่ คันเธอสิไปทำงาน แม่บ้านเลยว่า ฉันก็มีเพื่อนคนไทยอยู่นี่อยู่ ฉันอยู่ได้อยู่ เธอสิไปไส แม่บ้านเลยว่าจั่งซี้ ฉันจะกลับไปเมืองไทย หมู่ฉันนั้นเขาออกจากงาน แต่เพิ่นเว้าหน้าตาละลื่นเลย หมู่เขาน่ะ หมู่ฉันจะออก เขาออกจากทำงาน เขาจะไปเที่ยวรอบโลก แล้วเขาสิแวะมาเที่ยวเมืองไทย เขาอยากเที่ยวเมืองไทย เขาอยากฉันไปทัวร์ ว่าซั่น โอ้ย แม่บ้านก็จึ๊บปื๊ดขึ้นเลย อ่ะ จะกลับก็กลับ ซื้อตั๋วเครื่องบินให้ฉันนำเด้อ แม่บ้านเลยว่า ฉันกลับพร้อมเธอนี่ล่ะ แม่บ้านเลยว่า ฉันก็สิบ่กลับมาอังกฤษอีกจักเทื่อ แม่บ้านเลยว่าจั่งซี้ Oh, don't forget buy the ticket for me as well. I will not come back to England again. I will not come back again if you can leave me for this. แม่บ้านเลยว่าจั่งซี้ คันเธอสามารถทิ้งฉันไปด้วยสาเหตุนี้นะ ฉันสิมาอยู่เอาหยังอยู่นี่ แม่บ้านเลยว่าจั่งซี้เนาะ เว้ย แม่บ้านว่าสิไปก็ไป แต่อย่าลืมซื้อตั๋วเครื่องบินให้ฉันนำ ฉันกลับไปพร้อมเธอ กลับไปก็เธออยากไปเที่ยวกับหมู่เธอก็ไป ฉันก็สิเมือ เซา เลิกกัน แม่บ้านเลยว่าจั่งซี้ บ่อยู่ ตอนนั้นเฮาได้แต่งงานกันเด้ ตอนนั้นแม่บ้านมาในนามวีซ่าคู่หมั้น แม่บ้านก็เลยว่าฉันก็สิกลับไปคือกัน กลับแล้วก็เลิกกันซะ แม่บ้านเลยว่าจั่งซี้ คันสิเอาหมู่มาเป็นใหญ่อยู่ในชีวิตแบบนี้ แม่บ้านเลยว่าบ่อยู่นำ โอ๊ย บ่ไปแล้ว บ่ไปแล้ว ว่าซั่น แต่พุ้นก็บ่กล้าถามจักเทื่อ บ่กล้าว่าสิกลับเมืองไทยผู้เดียวจักเทื่อ ไว้ลองเฮ็ดเบิ่ง ฉันก็เฮ็ดคือได้คือกันได้ ผู้ใดสิได้ผู้สาวผู้บ่าวก่อนกัน แม่บ้านเลยว่าจั่งซี้ล่ะ เธอว่าฉันขี้ร้ายปานนั้นติ ว่าฉันสิปานนี้อันนี้เนาะ ซั่นดอก มันก็ต้องเก่ง มันต้อง <coughs> มั่นใจเฮาล่ะ เฮาต้องมั่นใจใน <laughs> แม่บ้านก็บ่ได้ว่าเจ้าของคักดอก แต่ว่าก็ว่าเจ้าของเติบหนึ่งคือกันล่ะ มีศักดิ์ศรีคือกันล่ะ คันบ่ให้เฮาเป็นหนึ่ง เธอก็หวังว่าเธอสิเป็นหนึ่งในใจฉันได้ติ แม่บ้านเลยว่าจั่งซี้เนาะ คันเธออยากได้อิหยังจากฉัน เธอก็ต้องให้ฉันจั่งซั้น เธอก็สิได้จากฉันคืน แม่บ้านเลยว่า คันความจริงใจ ซื่อสัตย์ เธอก็สิได้จากฉัน คันเธอบ่มีความจริงใจ บ่มีซื่อสัตย์ แปลว่ายังบ่พอ เพราะว่าก่อนสิแต่งงานแม่บ้านก็ถามลาว เธอพอไป เธอเที่ยวพอไป คันเที่ยวบ่พอก็บ่ต้องมาแต่งงานกับฉัน เพราะว่าฉันนั่นเป็นคนหัวโบราณคันว่าแต่งงานก็คือจบ บ่กิ๊กลิกกอกหลอกบ่นั่นบ่นี่เพราะว่าฉันเคยแบบ ผิดหวังในความรักมาก่อนแม่บ้านเลยว่าฉันบ่นี่ ฉันบ่ให้อภัยผู้ใด แล้วก็โอเค ก็อยู่นำกันเฒ่าซุมื้อนี่ล่ะ ลูกสอง <laughs> จนเฒ่าซากัน <laughs> ฝรั่งอายุหลายปานนี้เขาก็บ่ได้ว่าเฒ่านะคะ40-50เลิกกันก็ยังได้มีผัวใหม่เมียใหม่ได้นะคะ ฝรั่งเนี่ยเขาบ่ได้ปิดกั้นเจ้าของ กับเป็นสายสตรองนะคะเว้าชีวิตสู่ฟังซื่อชีวิตคู่มันบ่ได้ราบเรียบคือกลีบกุหลาบ มันขึ้นอยู่กับตัวเฮาว่าเฮาสิ วางหมากจั่งใดถามว่ามีความสุขบ่มีค่ะมีความสุข มีความสุข มีความสุขในชีวิต มีความสุขตามอัตภาพ <laughs> บรรยายมากมายแล้วดื่มแล้วก็ เย็นนี้กิน Indian curry นะคะ กับน้ำ bread ซื้อมาแล้ว แดดก็ฮ้อนจักโมงแล้วอีก 30 นาทีนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ นะคะสิมาฟังชีวิต เมียฝรั่งสาย strong นะคะตรง ก็ไคแหน่จังหนึ่งคือว่าเราบ่เจ้าชู้นั่นล่ะคันเราเจ้าชู้แม่บ้านคือสิบ่ทนแม่บ้านทนบ่ได้ทนกับผู้ชายเจ้าชู้แล้วก็บ่ใส่ใจลูกใส่ใจเมีย บ่นี่บ่เป็นรับเป็นตา แม่บ้านรับบ่ได้ บ่อยู่ฮักอยู่แต่ว่าฮักเจ้าของมากกว่าฮักชีวิตเจ้าของคือกัน สิมาทนตลอดชีวิตโดยที่บ่มีความสุขนี่สิอยู่เฮ็ดหยังจักสิอยู่เฮ็ดหยังแล้วในชีวิตคู่คันบ่มีความสุขเลย มันก็ต้องมีความสุขแล้วมันค่อยอยากอยู่นำกันคันอยู่นำกันแล้วบ่มีความสุขสิอยู่เฮ็ดหยังแม่บ้านบ่อยู่ ทนอยู่เป็นผู้เดียวดีกว่าจั่งซี้นะบ่นี่ จบนะคะ <laughs> สายสตรอง แต่ว่าเว้าได้แล้วมันบ่เคยเกิด สร้างเว้า มันก็มีมาเบิดนั่นล่ะ ผู้ใดสิฮู้ผู้ใดสิมาเว้าสู่ฟังชีวิตเจ้าของผู้ใดสิมาเว้าคักเว้าแหน่ปานนั้นแม่นบ่ ในผู้ใดเขาก็มีกันเบิด มันก็ต้องเก่งอยู่แล้วล่ะค่อยสิมาปานนี้ <laughs> ก็เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ